ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike World One ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถจักรยานยนต์ รถยนต์รถถังและยานพาหนะทางทหารแบบครบครันไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสเปคเด็ดๆ หรือรีวิวแน่นๆ เราพร้อมพาทุกคนไปรู้จักทุกมุมของโลกยานยนต์ ถ้าคุณคือคนรักความเร็วความแรงและเทคโนโลยีล้ำๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในสุดยอดซูเปอร์ไบค์ที่แรงที่สุดในโลกคาวาซากิ นินจา H2 ปี 2025 รถจักรยานยนต์ระดับไฮเปอร์ไบค์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีจากสนามแข่งเข้ากับความหรูหราและความล้ำสมัยที่ไม่มีใครเหมือน รถคันนี้ไม่เพียงแต่แรงสะใจแต่ยังมาพร้อมดีไซน์สุดโหดที่ใครเห็นก็ต้องหันมอง คาวาซากิ นินจา H2 ปี 2025 ถือเป็นสุดยอดผลงานแห่งเทคโนโลยีจากคาวาซากิ Heavy Industry ซึ่งรวมทักษะจากทั้งวิศวกรรมการบินและยานยนต์มาผสมผสานกันอย่างลงตัว จุดเด่นที่สุดของมันอยู่ที่เครื่องยนต์ซูเปอร์ชาร์จขนาด 998 ซีซีแบบ 4 สูบเรียง DOHC 16 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งให้พละกำลังสูงสุดถึง 228 แรงม้าที่ 11,500 รอบต่อนาที และสามารถเพิ่มได้ถึง 243 แรงม้าเมื่อใช้อากาศไหลผ่านตามหลักอากาศพลศาสตร์ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาทีนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะขี่บนถนนหรือในสนามแข่งนินจา H2 ก็พร้อมพาคุณพุ่งทะยานด้วยอัตราเร่งสุดโหดจากจุดหยุดนิ่งสู่ความเร็วสูงสุดภายในพริบตา อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 2.5 วินาทีเท่านั้นเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับรถแข่ง F1 ได้เลยทีเดียว เสียงเครื่องยนต์ของ H2 เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน เมื่อคุณเปิดคันเร่งเสียงของซูเปอร์ชาร์จจะคำรามแบบหวิดหวิว มันไม่ใช่แค่เสียงเครื่องธรรมดา แต่เป็นเสียงที่สะท้อนพลังดิบและความล้ำของวิศวกรรมระดับสูง ซึ่งนักขี่หลายคนหลงใหลในเสียงนี้มาก เฟรมของ H2 ใช้โครงเหล็กถัก Trellis Frame ที่ออกแบบมาให้รับแรงบิดสูงได้อย่างมั่นคง ขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่นพอเหมาะเพื่อควบคุมทิศทางในโค้งได้ดี ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับขนาดใหญ่จาก KYB ขนาด 43 มิลลิเมตร ปรับได้เต็มระบบส่วนด้านหลังเป็นแบบโมโนช็อคพร้อมแขนสวิงเดี่ยวที่ช่วยให้รถนิ่งแม้จะวิ่งที่ความเร็วสูง ระบบเบรกหน้าใช้ดิสเบรกคู่ขนาด 330 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo Stylema ที่ให้แรงเบรกอย่างมั่นใจและด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 250 มิลลิเมตร ทั้งหมดเชื่อมต่อกับระบบ ABS รุ่นล่าสุดจากคาวาซากิที่มีระบบ Cornering ABS ป้องกันล้อล็อกในขณะเข้าโค้งนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ KIBS หรือ Kawasaki Intelligent Anti-Lock Brake System ซึ่งช่วยให้เบรกแม่นยำและ smooth มากยิ่งขึ้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายใน H2 จัดเต็มไม่แพ้รถสปอร์ตระดับไฮเอนด์ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมล้อหน้ายก Lift Control ระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control ระบบควบคุมแรงเบรกของเครื่องยนต์ Engine Brake Control ระบบควบคุมการออกตัว Launch Control และระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์โดยไม่ต้องบีบคลัตช์ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT Full Color ขนาด 4.3 นิ้วพร้อมเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Kawasaki Radiology คุณสามารถดูข้อมูลการขับขี่การตั้งค่าต่างๆ รวมถึงข้อมูลบำรุงรักษาได้อย่างครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกของ Ninja H2 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความล้ำสมัยและโฉบเฉี่ยวไว้อย่างชัดเจน ตัวถังเคลือบด้วยสี Silver Mirror Paint ที่สะท้อนแสงและสีรอบข้างได้อย่างน่าทึ่ง ล้อเป็นลายพิเศษแบบ Star Pattern ที่เน้นความดุดันเสริมด้วยไฟหน้า LED และ winglet หรือปีกแอโรไดนามิกด้านหน้าที่ช่วยเพิ่มแรงกดขณะวิ่งเร็ว ลดการยกล้อหน้า น้ำหนักตัวรถโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 238 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาเมื่อเทียบกับพละกำลังระดับนี้ ความสูงเบาะอยู่ที่ 825 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับผู้ขี่ที่มีส่วนสูงกลางถึงสูง แต่ด้วยรูปทรงถังที่เพรียวทำให้สามารถควบคุมรถได้ง่ายแม้ในเมือง ด้านความปลอดภัยและฟีเจอร์เสริม H2 ยังมาพร้อมระบบ Cruise Control ระบบกันลื่น Slide Control และระบบ IMU 6 แกนจาก Bosch ที่ช่วยให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดทำงานสอดประสานกันอย่างแม่นยำ ทั้งในทางตรงทางโค้ง หรือแม้กระทั่งขณะเบรกฉุกเฉิน ในด้านราคานั้นคาวาซากิ นินจา H2 ปี 2025 มีการปรับเล็กน้อยจากรุ่นปีก่อน ราคาขายในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 1,650,000 บาท ซึ่งอาจแตกต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ แม้ราคาจะดูสูงแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะระดับนี้ ถือว่าเป็นการลงทุนสำหรับผู้ที่หลงใหลในความเร็วและต้องการครอบครองรถจักรยานยนต์ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงแบบสุดขีด หลายคนอาจสงสัยว่าคาวาซากิ นินจา H2 แตกต่างจาก Ninja H2R อย่างไร คำตอบคือ H2 ถูกออกแบบมาให้วิ่งบนถนนได้ถูกกฎหมายมีอุปกรณ์อย่างไฟหน้ากระจกมองข้างท่อไอเสียที่ผ่านมาตรฐานแต่ H2R คือเวอร์ชั่นสนามแข่งที่ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ และให้กำลังสูงถึง 310 แรงม้า ซึ่งไม่สามารถใช้บนถนนสาธารณะได้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ไม่เหมือนใครคาวาซากิ นินจา H2 คือคำตอบเพราะมันไม่ได้เป็นแค่รถจักรยานยนต์ แต่มันคือผลงานทางวิศวกรรมที่สะท้อนความสามารถของมนุษย์ในการสร้างสิ่งที่ทรงพลังและแม่นยำอย่างที่สุด และเมื่อคุณได้สัมผัสมันคุณจะรู้ว่าความเร็วที่แท้จริงเป็นอย่างไร ท้ายสุดนี้หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์หรือยานพาหนะสายลุยต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเรา